ตอนดวงดาวภาวนา
<laughs> อะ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 ไรกันนะฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรนะโดราเอมอน
เอาดึงหน่อยดึงหน่อยเอาออกมาทีช่วยหน่อยเธอแล้วเข้าเอ๊บเอ๊บ
เอาเอาขึ้นมาอึ๊บ
เอ๊บเจอเอ๊บ เอ้ย
อ่ะ โอ้ย
เอ้ย
สะสมไว้ขนาดนี้เชียวเหรอ ยังกะโกดังเลย ทั้งหมดเนี่ยใส่อยู่ในกระเป๋าเหรอโอ้โหน่าตกใจชะมัด
เฮ้ยก็ใช่อะสิ ว่าจะมาจัดสักหน่อยอะมันเลอะไปหมดเลย อ่ะ
อืม
นี่อ่ะอ่ะตรงนี้ทิ้งไปอ่ะอ่ะ เอาละอ่ะ ทิ้งไปแค่นี้ก็แล้วกัน
โอ้ยทิ้งไปเหรอมันน่าเสียดายออกยกให้ฉันเถอะนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของพวกนี้มันใช้งานไม่ได้ทั้งนั้นเลยล่ะ
อย่างงกไปหน่อยเลยนะเนี่ยสักชิ้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ
บอกว่าไม่ได้ไงเล่า
ล่มสวยดีออกนี่ หา
อ่ะอ่ะเห็นไหม พอกลางแล้วก็ทำให้ฝนตกอ่ะดิ
แล้วเนี่ย
อ๋อนวมวิวาท
ดูยังไงมันก็เป็นแค่นวมชกมวยธรรมดาธรรมดานี่แหละว้าย
อ่ะนั่นไงนั่นไงอัดตัวเองอัดตัวเองเลยเห็นไหมเห็นไหมเป็นนวมที่ทำให้ทะเลาะกับตัวเองได้ยังไงเล่า
อ้อยโอ๊ะ อ้ายอ้าย แล้วเนี่ย
อ๋อนี่ก็รองเท้าทำให้เดินไปได้ทุกที่
เฮ้ยก็เป็นของดีออกนี่ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าถ้าไม่ใส่มันสี่คนพร้อมกันก็เดินไม่ได้อะ
ฟังดูแล้วนะมันมีแต่ของไร้สาระทั้งนั้นเลยมันเกะกะเอาไปทิ้งเลยไปไปไป
อ้าวก็บอกแต่แรกแล้วไงว่าจะทิ้งอะตรงเนี้ยโอ้ อ่ะอึบชึบอึบ
เฮ้ยหนักเหมือนกันแฮะ
อ่ะช่วยกันแถวนี้ก็แล้วกันนะเอาทิ้งเลย
เออเออ
อึบชึบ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 
เอ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ยสวยจังเลยอะ
อ๋อดวงดาวภาวนามันจะทำให้สิ่งที่ขอน่ะสมหวังอะ
ขอกันแล้วกันนะ
เอาเออบอกว่าไม่ได้ก็แล้วไม่ได้
เอ้า
โอ้ยอยากได้ไปซะหมดเลยนายเนี่ย
น่าเสียดายจังเลยถ้าเอาไปให้ชิซุกะแล้วคงดีใจน่าดูเลยล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องฝังไว้ให้หมดนี่เลย
โอ้ยนายนี่ใจแข็งเกินคาดเลยนะ
อึบอึบเอาละเอาละเรียบร้อยแล้ว
เอออ้าวอะไรอีกอะ
อ่ะ
อ่าดวงดาวภาวนางั้นเหรอ นี่ดีใจแอนจริงๆนะจริงๆนะแล้วฉันเห็นจริงๆด้วยล่ะ
ฮะละละละ ละ จริงเหรอ เฮ้ยดวงดาวภาวนางั้นเหรอ
ใช่ เห็นบอกว่าขอได้ทุกสิ่งเลยทำให้สมหวังได้
ดีงั้นไปขุดกันเลยเอาดวงดาวขึ้นมา
เอ้ย อ่ะอ่ะ นั่นน่ะที่นั่นแหละต้องขุดขึ้นมาก่อนเจ้าโนบิตะนะไปเลย
เอออ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี
อืม
มาดิฉันมองหน้ามันเอง
่ ยุย
ยาย
มีอะไรมองหน้ามีอะไร
อ่ะ อ่ะคือเออไม่มี
ขุด
ขุดจึกจึก
อ่ะขุดนี่แหละอ่ะเกะกะอย่าไปเกะกะ
จึกจึก
อ่ะ
เกะกะไปพ้นชิวชิว
จึกจึกจึก
เออ
โยนไปด้านนี้
จะเอาไปฟ้องโดราเอมอนด้วย
จะเออสะดวกกับใจแอนน่ะเหรอ
อืมสองคนนั้นน่ะจะเอามันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอ๋อช่างเถอะยังไงก็ทิ้งไปแล้วนี่นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะทำอะไรเขาสักอย่างหนึ่งสิ
อ๋องั้นก็ทำแบบนี้ก็แล้วกัน
ฮะ
ก็จะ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 
โอ้ยขุดขุดโอ้ยฝังไว้ซะลึกเลยอ่ะตั้งนานแล้วยังไม่เจออ่ะอืม
โอ้ย ขุดลึกเหลือเกินยังไม่เจออีก มันฝังซะลึกเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อ๋อเหนื่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ
โอ้ย ไอ้โนบิตะขุดไม่ได้หรอก
ดวงดาวภาวนาที่ส่องแสงระยิบระยับจงออกมาหาฉันซะแต่โดยดี ว้าวสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
เฮ้ยนี่ส่งมาฉันซะดี
ใครจะไปยอมมันมันของของฉันต่างหากเล่าไม่หยุด
ๆไม่หยุด
เอามาหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
เอามา
ไม่หยุดดวงดาวภาวนาที่ส่องแสงระยิบระยับจงโปรดซ่อนตัวฉันด้วยซ่อนตัวฉันด้วย
หยุดนะ
เฮ้ยมันไปไหนมัน
อ้าวหายไปไหนแล้วอะไม่อยู่อะ
มันไปไหนมันเนี่ยฮะฮะ
ถ้าเจอแล้วจะเล่นให้น่วมเลยฮะ
ถึงจะยังไงเหอะมาซ่อนตัวในที่แบบนี้มันเกินไปอะ เท่านี้ทุกสิ่งที่ฉันภาวนาก็จะสมหวังเอ๊ะจะขออะไรดีนะมีเรื่องให้ขอเยอะแยะไปหมดเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย ดวงดาวเอ๋ยมานี่คำเหียคำเหีย
ฮะอ้าว
แวบได้แล้ว
เอ้ยใจแอนนี่ แย่แล้วนี่โดราเอมอนตื่นเร็วเข้า
โถ่หนวกหูน่ะมีอะไรอีกเล่า
ก็ดวงดาวภาวนานะถูกใจแอนขโมยไปแล้วสิจะทำยังไงดีอะ
อ๋ออ๋อถูกขโมยไปก็ดีแล้วล่ะนะ
อ๋อ
หา
ดีแล้วงั้นเหรอ
อืมอืมก็ดาวนั่นนะนะพอขออะไรก็ผิดพลาดแล้วก็เข้าใจผิดทุกทีเลยนี่อ๋อ
ดวงดาวภาวนาชนะจิตที่ส่องระยิบระยับ ขอนี่เลยนะครับโดนัทชิ้นใหญ่ๆกับไม้จิ้มฟันด้วย ว้ายมาเป็นยางรถยนต์กับซุงโอ้โหไม่เอาแล้วเจ็บอ่ะโถ่
โอ้ดวงดาวเอ๋ยดาวเอ๋ยมานี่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 จะดูแลอย่างดีเลยนะจ๊ะ เอาละอ่าเราคิดว่าจะขออะไรดีนะ พลาสติกโมเดลก็มีแล้วอ่ะโอ้จริงสิดวงดาวภาวนาที่ส่องแสงระยิบระยับจงเอาเงินก้อนใหญ่ออกมาให้ฉันทีนะจ๊ะ เอาอะ โอ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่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 ไม่ยอมให้หนีหรอกนะคือชิบ นี่ว่าไงล่ะฮะ
โอ้ยแหมน้ำหอมหมดแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อ เอาน้ำหอมออกมาให้แม่ฉันด้วยเข้าใจแล้วนะเจ้าดาวแม่ครับวางใจเถอะครับฮะเดี๋ยวก็มีน้ำหอมมาให้แล้วล่ะครับ
อุ้ยตายน่ารักจังเลยลูกฉัน
ดวงดาวภาวนาที่ส่องแสงระยิบระยับ ช่วยเอาน้ำหอมมาให้คุณแม่ของฉันด้วยเถอะ
โอ้โห ไหนล่ะลูก
อ้าว
ว้าย นี่เลยน้ำหอมมาทั้งทะเลเลยโอ้โหโถลูกเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าล่ะจ๊ะลูกโอจ๋า อะไรกันเนี่ยว้ายทำไมแบบนี้
ขอโทษครับฮัชิว หน่อยแน่เพราะเจ้าโนบิตะไปขุดเอาของแบบนั้นขึ้นมาแท้ๆดีละต้องให้เจ้านั่นเปียกไปด้วย ดวงดาวภาวนาที่ส่องแสงระยิบระยับขอให้ฝนลูกเห็บไปตกที่บ้านเจ้าโนบิตะด้วยเถอะ
นี่โดราเอมอนอยากกินอะไรจังเลยอ่ะ
อืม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 
อ้าวโอ้โหลูกอมนี่
เต็มเลย
โอ้โหโดราเอมอนคงอยากให้เป็นแป้งทอดตกลงมาสิใช่ไหม
อืมอืมคิดว่าดวงดาวภาวนาต้องเข้าใจผิดกันอีกแน่ๆเลย ดวงดาวบนท้องฟ้า
ที่ส่องแสงระยิบระยับ
ช่วยทำให้คำภาวนาของพวกเราสมหวังด้วยเถิด